ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสานนะครับ ก็จะเอาแป้งร่ำขึ้นรถนะครับ นะครับ ก็จะพาแป้งร่ำไปขึ้นรถแล้วนู่นฮะเอารถ รถอีพ่อฟื้นอีพ่อฟื้นจะเดินทางไปกับลุงก่อนนะครับ จะเดินทางไปพร้อมกันกับลุงไม่จะไม่ทัน ก็เลยจะเอาไปรถเอ่อ ของ ลุงหว่างนะครับ รถลุงหว่าง นี่ ไปแล้วนะครับ ไปขึ้นรถนะครับ ไปขึ้นรถเหมือนเดิม นะครับ ไปผูกไว้ที่รถรถลุงหว่างไปลูกไป เร็วเร็ว ไป แม่ครับ มา ไปก่อนนะครับไปไป ไป ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ นี่ครับเดินไปขึ้นรถลูก ไปพ่อพาไปอยู่สวน ไปอยู่สวน นะครับ นี่ นะครับ เตเลงเตเลงลูกเอ้ยไปอยู่สวนนะลูกนะ พ่อจะพาขึ้นรถนะพ่อพาไปอยู่สวนนะลูก นะ ไปอยู่สวนเฮ้านะลูก กว้างกว้างมาเร็ว ทางนี้เร็ว มา มา แม่นมันสิขับรถลุงไปอะนะ ครับ
ตอนบ่ายเขาก็จะลงเราไปตอนนี้
<laughs> ยกขึ้นบนนอนนุ่มตรงนี้แบงนี่เนี่ย โอ้ย ติดตามนี่เหรอขึ้น ไหวบ่นอบาด คือทางไงแต่นอติดน้ำนักแล้วบาดนี้ขึ้นมาละลุงว่าห้อง โอ้ ยกขึ้นบ่นอขึ้นหนักแต่ว่า
มันได้น้ำแข็งเหรอ
มันมีน้ำแข็งกับนุ่มเดี๋ยวเอาไอ้นุ่มออกก่อนมันจังเบาให้ มันเป็นยังไงอ่ะ ตกใจ เหมือนขึ้นรถ เพราะนุ่มมันสี่สิบโลเลยเนี่ย หนักนุ่มมันเนี่ยนะมันแข็งมันแข็ง แข็งมาหลายแต่นุ่มมันหลาย
เป็นเราเป็นยา
ในที่บอกกัน ขึ้นบ่ล่ะ ทานน้ำแข็งไหม น้ำแข็งในสันทายไปนี่ครับ
เออ
มันจังมันจังบดิน
เป็นแล้ว
เดี๋ยวนะไหวอยู่บ่
โอ้ไหวอยู่นะ
ไหวแล้วนะ นะครับโอ้ย ถ่ายคลิปกัน นี่ครับก็จะเอาถังน้ำแข็งขึ้นนะครับนี่ ถังเป็นถังแช่นมของแป้งล่ำ นะก็จะเอาขึ้นรถเดี๋ยวลุงหว่างช่วยนะครับ ข้างล่างเลยบ่ ไป จะอยู่สั่นละ เดี๋ยวเอานะขึ้นมา ปิดท้ายไปรถ เดี๋ยวจะมาหานี่ขึ้นแล้ว
ทางเดียวนี้
โอ้ย
เดี๋ยวหนัก
สามสิบโลนึงนะนุ่มสามถุงไปสามสิบโลละ
โอ้ อืม มันยัง
ฮะ หอยหอยนี่ ไปดับสวนเขา
ไอ้เด็กลง
แมน พวกไปจะบ่กินบ่วะ
เออไว้นั่นมา
บอกไว้นี่นะแต่อยู่
มันหัวยีบไหน
เดี๋ยวไปข้างหลังรถถอยก็ได้
เอาอย่างนี้เห็น เต่านี่บ่
ไม่ได้มาว่าอันนี้ไว้ ปิดท้ายมันก็น่าจะตั้งใช่ไหม ตั้งด้านด้านบนก็เอา
นะ แมน ไปเองก็อย่าไปเอง อย่าไปเองพื้นที่จำกัดสำนักละอยู่ เอาปิ้งหน่อย
ถือนี่ก็เอาอ่ะ
ฮะ
นี่ก็เอาอ่ะ
แมนถือ ทางน้ำสำนีละ ตัวสำนีละ ที่เราจะมาเอาไอ้นั่นทีหลังเอา
เฟื่องแล้วเหรอ
ฮะ
เฟื่อง
เออเฟืองเหรอ
ไปเมื่อไหร่นะ
แมนเฟืองยังเดียว อีกรอบนึงยังมาเอาเฟือง ไม่ใช่นั่นไม่ใช่อยู่บ่
ไปไปอยู่คนเลย
แมน นี่ก็เที่ยวไปเที่ยวมาจนกว่าที่นั้นนี่แล้วนะ ไอ้ไม่ได้เข้าที่เลยอะ มีรถ
โอ้ยเหนื่อยจะลง ที่เดินไปกันบ้าง
ได้แล้วเจ้าอ่ะ
ก็
มาแม่
ตกแล้ว
แองลามไม่ตีลูก
บอกมันตกใจอยู่มันไม่ค่อยได้ขึ้นรถ
แอน
ตกใจอยู่หน่อยนึง อ๋อน้ำมนต์ไปรอบสอง กองไว้ก่อน เออ นะครับเพราะฟอร์จูเนอร์เต็ม นะก็ เอาแป้งล่ำไปนี่ครับ ลุงหว่างไป
อยู่ชมสวน
นะครับ
ตำนาน
ก็จะเอาไปไว้ที่นู่นแล้วก็ไปผูกไว้ตรงทุ่งนาใต้ต้นไม้ใหญ่ นะครับ ก็ ขอพ่อเขาแล้วนะครับ ว่าจะขอผูกวัวแกก็บอกเอาเลยนะครับ เอาผูกหมองที่เกี่ยวข้าวแล้ว ตรงที่ยังไม่เกี่ยวข้าวยังไม่ผูกเด้อเพิ่นว่านะก็เอาไปผูกไว้ตรงใต้ต้นยูคาที่มันเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ
ต้องเอาเสื้อสียาวๆ
แม่นเชือกยาวๆหน่อยเขาได้กินหญ้าได้ นะครับ
ได้แล้วเราไป
อืม ก็จะเดินขึ้น
หญ้าหญ้าเยอะ
ใช่ก็จะเหลืออีกหนึ่งรอบนะครับ เหลือเหลือฟาง นะครับ เหลือฟางประมาณยี่สิบห้าก้อน นะครับยี่สิบห้าก้อนก็ใส่รถลุงหว่างไปเลย
ไปไหม
นะครับ แต่ว่าชุดมุ้งนี่ไม่ได้เอาไปเดี๋ยวจะซักก่อน นะเพราะว่าเอามุ้งอีกหลังหนึ่งไปแล้วมุ้งมุ้งหลังใหญ่นะครับ ไปแล้ว
เรา
ตัวนี้ก็จะ
ไปรอแล้วครับ
เดี๋ยวลุงหว่างไปอีกรอบหนึ่งแล้วตอนเย็นก็กลับมาเคลียร์ตรงนี้ เคลียร์ทำความสะอาด นะครับนะก็จะมีเตาแก๊สไปด้วยไปให้แม่นะครับ เผื่อแกทำนู่นทำนี่กิน นะถ้วยชามก็ไม่เยอะครับแค่นี้พอ นะครับ กับน้ำพริกนะครับ มันไม่กิน นะ นี่ ขึ้นขึ้นรถรอบที่สอง นะครับ ตอนแรกก็รถอีพ่อฟื้นนี่ก็รถ นะรถลุงหว่าง นะจับดีๆนะแป้งล่ำเพราะลุงหว่างนี่เหยียบสึกจะเหยียบร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบเข้าโค้งร้อยแปดสิบลูก
โอ้ย
ดีๆนะ
ไม่ถึงขนาด
เวลาเบรกนี่แกเบรกลากล้อเลยนะลูกเอ้ยจับดีๆเด้อ <laughs> นะครับคือรถลุงหว่าง
ดูจะแป้งสนใจ
เขายังเขาเคยขึ้นอยู่ครั้งหนึ่งรถพ่อแต่รถพ่อฟื้นขึ้นยากนะเพราะว่าเขายังไม่เคยขึ้นไง
มันสูง
อ๋อมันสูง
เออไม่เคยขึ้นแล้วทีนี้พอรถลุงหว่างนี่เที่ยวนี้ยังขึ้นง่ายไอ้พ่อฟื้นนี่อุ้มแล้วอุ้มอีกนะกว่าจะขึ้นให้ แต่ว่าพ่อฟื้นบอกว่าถ้าเขาเคยขึ้นอ่ะเขาจะขึ้นรอบต่อไปมันจะง่ายถ้าเขาคุ้นอ่ะ ครับ
กระโดดขึ้นกระโดดลง
ใช่แต่ว่าตอนไปเขากระโดดลงเลย
เออ
อ่ากระโดดลงที่นู่นแหละโดดไว้ดึงเลยแต่ตอนขึ้นแค่ยากแค่ตอนขึ้นเองดีที่เรามีเนินดินให้มันก็เลยเดินขึ้นได้ง่าย นี่ครับอ่า ก็เดี๋ยวออกไปเลยเดี๋ยวลุงหว่างไปเลยก็ได้เดี๋ยวผมตามไป นั่นแหละครับนะ โอเคนะครับก็
โชคดีนะแป้งล่าม
เดี๋ยวผมจะขับ Fortuner ตามหลังนะครับเพราะว่ามันมีที่นอนปิกนิกด้วยแล้วที่นอนปิกนิกไปด้วยไปให้แม่ นะเดี๋ยวก็จะกลับพอลงลงเสร็จแล้วก็จะกลับมาอีกรอบนึงนะครับมาเอาฟางอีกก้อนนึง นะครับ ไปแล้วนะครับแป้งล่ามไปแล้วครับนี่ นะแป้งล่ามและถังนมไปแล้วนี่นะฮะ เป็นไหนก็ต้องเอานมไปด้วยนะครับเหมือนเด็กเลยห่างนมไม่ได้ นะฮะแต่ช่วงเช้าๆก็ไปผูกไว้ทั้งวันตรงใต้ต้นไม้ใหญ่ นี่ครับไปแล้วนะครับอืม ไปแล้ว นะครับ เร็วๆแล้วโอเคครับ เอฟ ซี เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ